และนี้ก็เวลาประมาณ สองทุ่ม 42 นาทีตามเวลาบ้านเรานะครับ หรือที่ญี่ปุ่นตอนนี้ประมาณ สี่ทุ่ม 42 นาที อีกสักพักหนึ่งจะมีภารกิจครั้งใหม่ ไม่รู้ว่าใหญ่แค่ ว่าเป็นภารกิจครั้งใหญ่แค่ไหนนะครับตอนนี้ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ กับแอดมิน Hakurei ครับจาก Hakurei Casting นะครับ กับเกม Phantasy Star Online 2 นะครับ วันนี้ก็ตามตาราง สามทุ่มครึ่งของวันนี้จะมี Super Dark Falz นั่นเองครับ วันนี้เราก็จะมาลงระดับ Super Hard กันครับ รู้สึกว่ารอกันอย่างใจจดใจจ่อมากนะครับ แต่ก่อนที่จะถึงเวลานั้นเวลา สามทุ่มตรงคือจะเป็นคอนเสิร์ตคูนะ ซึ่ง skip นะฮะ อุ๊บลืมไปครับ มีระบบใหม่นะครับ เกมนี้มีระบบใหม่ครับ เดี๋ยวพาชมครับ โอเค ก็ไปอยู่กันกับห้องเล็กๆของผมเองนะครับ ก็เรื่องเกี่ยวกับระบบใหม่ที่ว่านะครับ จะพอยกตัวอย่างได้อยู่ครับ ยังไงดีวะ โอ้โห มันของเต็มเลย สังเกตไหมครับว่านี่คือ รีบาเลียม ริวมาจากการลง Tower Defense ครับ ลด cooldown ในการ craft ของ 15 นาที ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรนะ ถ้ามีเยอะ ขอเอาเข้าคลังก่อนแล้วกันนะครับ ต่อไปก็เอาอาวุธวัตถุดิบสักอัน เอ้ย สักชิ้นหนึ่ง ถ้าผมจะขอเอาอาวุธที่จะเอามายกตัวอย่างก็ วาสโต โอเค ต่อไป วัตถุดิบทำอาวุธที่พอจะรู้จัก ไอโรเนีย อ๋อ จะมีถ่ายทอดสดนี่เองครับ ช่วงนี้อาจจะเสียงเบา ช่วงนี้เสียงในเกมจะเบาครับ เพราะว่าผมอาจจะพูดอะไรบางอย่าง โอเคครับ สังเกตให้ดีครับ จะมีคำนี้ครับ craft ก็คือการ craft ของนั่นเองครับ ในส่วนนี้จะมีระบบดังนี้ครับ 1 ตรงนี้ ผมอ่านไม่ออก อันนี้คือ extend ก็คือการเตรียมอาวุธนั่นเอง เสริมเทค เสริมเวท เสริมเวทเทคนิค จ้าง อันนี้น่าจะทำนองย่อย การ dismantle item นั่นเองครับ โอเค ในส่วนนี้มีอะไรวะเนี่ย ในส่วนนี้คือจะเป็นประมาณว่าส่ง ว่าไงดีอะ <coughs> เหมือนกับการฝากเพื่อนครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ ลองสมมุติครับการคราฟของ ก่อนอื่นก็เลือกอาวุธที่เราต้องการเพียง1ชิ้น หรือ unit ที่เราต้องการ1ชิ้น จากนั้นเลือกเข้ามาแล้วจะมีคำสั่งนี้ขึ้นมา ตรงขวามือนั้นจะมีคือไอเทม require item มี PA fragment นะฮะ ตามนั้นพอทำเสร็จ เช่นนี้ครับ ก็ได้อาวุธโหดๆมาใช้ 1 ชิ้นแล้วนะครับ ก็เป็นระบบครับที่โอเคอยู่ครับ แต่ว่ามันไม่เหมาะสำหรับ top player นะครับ โอเค ก็มาว่ากันต่อเรื่องของการย่อยของนะครับ ซึ่งผมไม่มีอาวุธตัวอย่างที่จะใช้ซะด้วยเถอะครับ หรือว่ามีวะรอเดี๋ยวนะครับ งั้นเราเอาเฮ้ย อ๋อลืมไปกับกระเป๋าเต็ม ปาเนี้ยฮะ การคราฟของก็จะได้แบบนี้ออกมา และของชิ้นนั้นก็จะผูกติดกับเจ้าของแล้ว ก็คือไม่สามารถขายได้ ต่อไป เดี๋ยวนะครับ ต่อไปการย่อยของ ขอเอา Rescue กันเป็นแล้วกันนะครับ เพราะผมมีอยู่แล้ว นี่ครับ อ้าว อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะครับ ลืม Rescue กันจะว่าเป็นอาวุธเฉพาะนี่นะ เดี๋ยวครับ สักพักหนึ่ง จนกว่าเราจะหาของที่จะมาในการทดสอบได้ โอ้ ยกตัวอย่างเนี่ยการเลบูเดโบซึ่งผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เป็นเช่นนี้ครับ คือนี่ครับ ข้างด้านบนหมายถึง success ธรรมดา เราก็จะได้ Irodes มา ก็คือของสลักครับของต่อไป ถ้าเป็นสำเร็จมากๆ ก็จะได้ของคราฟระดับแรด้วย กดนี้เพื่อทำการย่อยครับ นี่เห็นครับ ได้ ของที่เราย่อยมาจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ผมได้ Irodes มา 25 ชิ้น นะครับ โอเค ก็ใกล้จะถึงการปะทะกับ Ultimate Dark Falz แล้ว คงอีกสักพักหนึ่งครับ ไว้เดี๋ยวจะมาเล่าข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ โอ้โหอะไรเนี่ยว้ากระตุกไว้
緊急事態発生。
ไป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 โอ้ย
アークスシップの一隻がダークファルスの襲撃を受けています。アークス各員はクエストカウンターより至急救援願います。
แหลกไว้ โอ้ super hard 70เลยเหรอ บ้าไปแล้ว โอ้ย โอ้ โอเคแล้วก็มาลงกันเลยนะครับโอ้ รอจนคิดแต่คิดแต่แล้วครับพี่น้องเอ้ยเปิด ถึงพี่จะผิดจริงก็ตามแต่แทนที่จะจบไปไปบอกผู้ใหญ่ต่อ เรื่องของพี่แทนที่จะจบแต่วันนั้นนะแต่นางต่อความยาวไปถึง จะเฮ้ย รอด้วยโอ้โห บ้าแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเลยโอ้โห โอ้โห ซอ ซอซออาเฮ้ยโย Super Dark Falz ครั้งนี้ยากกว่าที่เคย สู้ โอ้ยแหลกฮะ โอ้ยกระตุกกระตุกตุก โอเคครับ สู้ยังคงเยอะอยู่ครับไอ้ ไอ้ ไอ้
達成。お疲れ様でした。そのまま帰還してください。
โอ้โห ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ โอเค ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เพราะว่าสามัคคีคือพลังนั่นเอง แล้วมาเจอกันอีก แล้วก็ค่อยดูกันอีกรอบครับ ตอนลงเจอ Ultimate Dark Falz นะครับ โอเค ในที่สุดก็มาถึงสักทีครับ รอจนเปียกแฉะหมดแล้วครับผมเนี่ย <coughs> โอเค คนพร้อม กายพร้อม ใจพร้อม เราทำได้ โอเค
準備はいいな。転送先はあの巨大なダークファルス本体の正面だ。覚悟を決めろ。シャツも消耗し、体積が減っている。怯える必要はない。最初に教えた通りに戦って必ず生還しろ。必ずだ。
ดราม่าเราไม่ทำลุย
緊急通達だ。よく聞け。
เมื่อกี้ขอโทษนะครับที่ดราม่าเมื่อกี้นะครับพอดีว่า <laughs> นิดหน่อยครับ ตอนนี้ก็มาสู้กับ Dark Falz Dark Falz ระดับ Super Hard นะครับเลเวล70นะพี่น้องชาวไทย กันไว้โอ้โห เอ้ย ช่วยกันโอ้โหแตกเร็ว แขนแตกเร็วมากครับ ดูจากเดี๋ยวกันนะครับ แม่โจ้เบเวอร์3คนรวมผม โอ้โห เฮ้ยจ้า สวยเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า ขาด โซยโซโช โช ไอ้ nice ตอนนี้ศัตรูครับ อาจจะจบแป๊บเดียวครับ ยอมไปแล้วครับตูม ตูมไม่โดน ตูมไม่โดน ตอนนี้ระวังตัว มาแล้ว แขน โอ้โหโคตรเร็วอะ หลบก่อน โอ้โห อุ้ย ห้ามมาแล้ว เฮ้ยชอ ฮ่าฮ่า เสก ฮัก มาแล้ว อยู่มุมก่อน ใส่วู50%โอเค สามัคคีกันมากครับ โอ้ยโซ ฮ่า ฮัท ยังไม่แตก โอ้โห โอ้ ตาย โอ้ ลงแล้วครับลงแล้ว อุ้ยไม่โดนไม่โดน ตอนนี้เหลือให้เขาช็อกเท่านั้นแหละครับ อยู่ให้รอดถึงตอนนั้น ไม่โดน อ่อน ว้า ช็อก พยายามเข้าช็อกให้ได้6-5กันหมดเลย โอ้ วิ่ง เฮ้ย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 โอ้ โชย โอ้ยเลือด ตอนนี้เราทุกคนต่างรอการ โจมตีสองแขนสุดท้ายข้างบนนู้น ข้าโบกันอุ้ย มาแล้วครับ ไปครับไปครับไปครับ
ダメですよ。
โอ้ยใกล้จบแล้วเชียว เอาละครับพี่น้องชาวไทย มีลุ้นแล้วครับ ถ้าเราทำลายแขนสุดท้ายได้ อ้าวมาแล้วเร็วเร็วเร็ว ลายแขนสุดท้ายได้มีลุ้นครับพี่น้อง โอ้ยผ่านแล้ว ตู ผมว่าไม่น่าลุ้นอะไรเลยนะครับเนี่ย
あらあら。
โชว์อะ
帰還許可が下りた。戻ってこい。
เอาดิ Double Saber อะไรบ้างเนี่ย คาถาเอลเดอร์โอ้ แอมด้าเล็กซากา โอ้โหได้ของไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเนี่ย โอเค หมดแล้วเนี่ยก็วันนี้ก็จบกับการเล่น Phantasy Star Online 2 นะครับกับการต่อสู้กับ Super Dark Falz ระดับ Super Hard นะครับเห็นไหมครับว่า Level 70 นะฮะ ไปเจอกันใหม่กับคลิปถัดๆไปที่จะเกิดขึ้นนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นนะครับบ๊ายบาย